ลูกค้าก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยต้องไม่ให้ช่างเขาหลอกในมุมช่างก็ต้องจริงใจกับลูกค้าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับพ่อไอ่นายวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสแตนเลสอ่าทุกวันเนี่ยในไทยที่ทำบ้านทำอะไรนะเขามีอยู่สองเกรดคือเกรดสามศูนย์สี่กับเกรดสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สี่คือสแตนเลสถ้าภาษาบ้านเขาเรียกสแตนเลสแท้ถ้าให้ผมแนะนำน่ะงานนอกอาคารน่ะแบบว่าประตูรั่วเหล็กดัดหน้าต่างข้างนอกเนี่ยคือใช้สแตนเลสสามศูนย์สี่เลยเพราะมันทนเป็นสแตนเลสแท้น่ะเอาง่ายๆคือเป็นสแตนเลสแท้ไม่เป็นสนิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากประหยัดต้นทุนขึ้นมาหน่อยก็เหล็กดัดภายในบ้านในตัวบ้านไม่โดนฝนไม่โดนอะไรก็ใช้สแตนเลสเกรดสองศูนย์หนึ่งมันก็จะประหยัดขึ้นมาเยอะคันอย่างที่ผมติดเนี่ยภายนอกอาคารสวยๆเนี่ยเป็นเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดเลยลูกค้าก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยต้องไม่ให้ช่างเขาหลอกในมุมช่างก็ต้องจริงใจกับลูกค้าวิธีเช็คว่าเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่หรือว่าเป็นสองศูนย์หนึ่งเช็คง่ายๆไปซื้อน้ำยามาในแอปให้เอาน้ำยาน่ะป้ายกับตัวสแตนเลสมันก็จะก็จะรู้เลยมันมันมันเทียบง่ายในมุมช่างก็ต้องจริงใจกับลูกค้าถ้าใครอยากสนใจอยากติดสแตนเลสอยากทำบ้านทำอะไรอ่าอยากต่อเติมสามารถติดต่อพ่อไอ่นายได้เลยครับช่างมินิงานช่างมืออาชีพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับ